สวัสดีครับผม ครับ กะมาเด้อครับ กินข้าวครับ กินข้าวเช้าครับ ข้าวเช้าแซ่บๆ ครับพี่น้องครับ กินกับหยังติ มื้อนี้กินกับลาบครับผม โอ้ เสียงไก่กะขันครับ กับลาบครับ ซดเลือด ซดเลือด แซ่บ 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 ตับครับ ตับ ตับ ตับซดเลือด สมมุติเขาเจ้าว่าก้อยเดิก ก้อยเดิกครับ แซ่บอีหลี คันแทนากันนะ คันแทนาครับ ก้อยคันแทนา สดครับ แซ่บแฮง แซ่บแฮง รสชาติได้ ยามเช้า ยามเช้าเป็นอีหยังที่กินลาบแซ่บที่สุดครับ ที่เคยกินมานี่คือลาบยามเช้าที่แซ่บที่สุด คันแทนาใส่กับเนื้อ บอกเลยว่ารสชาติจัดจ้านครับ โอ้ จี๊ดสะเดิด ตับ ตับ คือตับครับ คุยเบิ่ง ตอนตับครับ ผักกาด ผักกาด แซ่บ เลือดหลายๆ มันสู้ซดบ่ได้หรอกครับ ซดเลยตับนี่ ตับหวานๆ เรียกว่า หาแนวเป๊กแก้คาวครับ แต่ว่าผม บ่เป๊กครับ กินของหวานแก้คาว น้ำหวาน ตับหลาย ตับหลาย สมว่าก้อยตับ สมว่าก้อยตับครับพี่น้อง นะ ตับนะ ตับนะครับ ตับหลาย เนื้อตับอ่อยต่อย สมว่าก้อยตับ โอ้ มา เฮ็ดดีฮะ ตับใส่กันแท่หน้าเลย รสชาติได้ ผมก็จะเฮ็ดว่าเฮ็ดคุยคำใหญ่ๆ สิลองเบิ่งครับ มันแซ่บอ่ะ คุยตับดีกว่าเนาะ คุยตับครับ คุยตับคำใหญ่ๆ ใส่เลือดจักหน่อย เอาตับสองตอนเลยไป คุยตับสองตอนครับ ฟินครับ แซ่บด้วย ลองเบิ่งครับ กินข้าวยามเช้า แต่เช้าเลยตื่นขึ้นกินเลยนี่ แซ่บ แซ่บที่หนึ่ง เนี่ยเพิ่นเอิ้นว่าย่างซ่าๆย่างซ่าๆ ก้อยๆ ซดเลือดซดเลือด ฟิน ครับ เมนูก้อย ครับผม มื้อนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับเด้อขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะกินต่อเนาะ ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวมื้อหน้าจังเบิ่งใหม่นะครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผม